ชาโค ชาโค เห็นไหมคุณผู้ฟัง ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวนู้น เดี๋ยววันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟัง ทำอะไรชาโค หาอะไรนะ ช่วยหาไหม วุ่นวายจริง มาดี มาดี อ๋อมาดี เอ้า ทำอะไรเนี่ย ขึ้นมาดี เอาไหม ตัวอยู่นี่ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง น่าจะถนัดกว่าโอเค วันนี้ผมมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ จะบอกว่าเป็นการนินทาเป็นการ พูดถึงบุคคลที่3ก็ได้ซึ่งณตอนนี้เองคุณผู้ฟัง ได้ยินกระแสเรื่อง HIV โรคเอดส์ มาสักพักใหญ่ๆแหละ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันหมด เวลาเราถ่ายฟีดถ่าย TikTok ครับ ข่าวก็ออกที่จะมาบอกเนี่ยไม่ได้ว่าสารภาพว่าตัวเองเป็นนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับผมครับมันเกิดขึ้นกับรุ่นน้องผมคนหนึ่ง แล้วก็จริงๆแล้วผมรู้เรื่องนี้มาตั้งนานละแต่มันไม่มีโอกาสได้เล่า ในเมื่อมันเป็นกระแสณช่วงนี้ก็เลยถือโอกาสมาเล่าสู่กันฟัง ชื่อตัวละครชื่อพ่อชื่อแม่ชื่ออะไรก็ตามแต่ครับผมจะสมมุติ ทั้งหมด ย้อนกลับไปประมาณเมื่อหลายเดือนที่แล้วก่อนที่ผมจะกลับมาทำ YouTube ประมาณสัก EP ที่23ที่ผมสร้างบ้านใหม่เสร็จนี่แหละ ผมรู้ประมาณช่วงน้ำท่วมมีรุ่นน้องคนนั้นแหละเขาโพสต์อะไรใน Facebook แล้วก็ได้เมมเก็บเอาไว้ในความทรงจำอยู่แต่ที่จะเล่าผมต้องเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเลย มันเหมือนหนังชีวิตเรื่องหนึ่งเลยครับคุณผู้ฟัง ผมเนี่ยเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนเชียงใหม่นะ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะออกไปทางใกล้เคียงคนเชียงใหม่ใช่ไหม จริงๆแล้วผมไม่ใช่ครับถ้าพูดตามศัพท์เรื่องเล่าผมเป็นคนทางตอนล่างของประเทศไทยคนใต้นั่นเอง <coughs> ผมเป็นคนจังหวัดยะลาครับแล้วมีโอกาสไปเรียนกรุงเทพแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาอยู่ที่เชียงใหม่ ตั้งแต่สมัยยังเด็กแล้วผมก็มีเพื่อนฝูงตามภาษาบ้านๆเป็นคนบ้านนอกคอกนาอะไรอยู่แล้วคุณผู้ฟังน่าจะนึกภาพออกเราก็จะมีเพื่อนที่แบบ เล่นดินเล่นทราย เล่นหมากเก็บจับปลาหาปลากัดอะไรเงี้ยด้วยกันมันก็จะมีแบบนั้นทั่วทุกภาคทั่วทุกจังหวัด มันไม่ได้แปลกประหลาด ผมก็จะมีน้องคนนี้แหละครับที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยน้องคนนี้ผมจะสมมติว่าชื่อนก เขาห่างจากผมประมาณสัก 5-6 ปีได้ ตอนที่ผมเรียนอยู่ม.ต้นเขาก็จะเรียนอยู่สักประมาณป.4 ป.3 ป.4 อันนี้ไม่ชัดเจน มันก็นานมาละตั้งแต่เกิดมาเลยผมไม่เคยเห็นหน้าแม่น้องคนนี้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าแม่ของเขาไปไหน จนผมเข้าม.1 ครับเรียนที่โรงเรียนหนึ่งแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสได้เล่นด้วยไม่ใช่เล่นกัน2คนนะเล่นกันหลายคนต่อให้น้องนกเนี่ยไม่ได้อยู่กับแม่เขาอยู่กับตายายของเขา แล้วก็รู้ชื่อรู้ตายายอะไรผมก็รู้ดีเป็นว่าผมได้เข้าม.1 มีอยู่วันนึงครับผมก็ไปที่บ้านปกติ ก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผมเองก็ คิดว่าน่าจะใช่แหละ ต่อให้เราไม่เคยเห็นหน้าคนเป็นแม่เขาก็ตาม มันมีเซนส์บอกว่าเขาน่าจะเป็นแม่ของน้องนกผมก็งงๆแต่เขาเนี่ยรู้จักผม อันนี้ก็แปลกอีก มันจะพาน้องมาเล่นที่ไหนวันนี้ อ๋อผมจะพาน้องไปเล่นแถวๆวัดครับ มีการพูดคุย รู้แล้วแสดงว่าเขาเคยรู้จักผม อาจจะตอนนั้นผมยังเด็กก็ได้ แล้วก็หายหน้าไปเดาได้พอปฏิปต่อกันได้หลังจากที่ออกไปเล่นกันในวันนั้นก็คิดว่าชัวร์แล้วแหละคนนี้น่าจะแม่ของน้องนก จนที่บ้านพ่อแม่เองก็มีโอกาสได้ไปหาไปเยี่ยมเยียนบ่อยก็ คนไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันมานานนมพอสมควร มันก็ผ่านไปในเมื่อผมรู้ก็รู้ว่าเขาเป็นแม่ลูกกันมันก็ไม่ได้ที่จะอยากรู้ไปมากกว่านั้นต่อว่าหายไปไหนอะไรยังไง ด้วยความที่เรายังเด็กด้วยเราก็มีอย่างอื่นที่มันน่าจดจำมากกว่า ไปเตะฟุตบอลไป ทำอย่างอื่นน่ะก็อย่างที่บอกครับที่บ้านก็มีการแวะเวียนไปหามีการไปถามสารทุกข์สุขดิบเช่นตอนเย็นหลังจากที่แม่ไปรับผมจากโรงเรียน ก็ขับผ่านก็แวะซะหน่อย ลักษณะการคุยครับเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมดีขึ้นไหม มันมีประโยคอะไรแบบนี้อยู่ซึ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่ผมเองไม่เคยบอกอะไรกับผมเลย ผมจะสมมติแม่น้องนกว่าป้าน้อยจริงๆแล้วแกมีศักดิ์เป็นน้องของแม่ผมอีก ควรที่จะเรียกนาแต่หน้าตาอะไรของแกไปเยอะเลยครับคิดว่าตอนนั้นก็ไม่น่าจะเกิน 35-40 แต่หน้าแก ไปทาง 50-60 เลยคิดว่ามันคงมีผลจากการที่ไปอยู่กรุงเทพมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เวลามันก็ผ่านมาอีกผมก็เริ่มที่มีเห็นหน้าใหม่แต่ครั้งนี้รู้ว่าแกไปไหน แม่เคยพาไปที่หนึ่งครับมันจะเป็นวัดแบบบ้านๆเลย วัดนั้นจะมีพระอยู่2รูปรองเจ้าวาดกับพระรูปใหม่ ป้าน้อยเนี่ยเขารู้จักกับพระรูปใหม่คนนั้นแล้วก็พระรูปใหม่ไปบวชที่นั่น <coughs> แกก็ตามไปเป็นแม่ครัว คนใส่บาตรน้อยมากก็จำเป็นจะต้องมีแม่ครัวส่วนตัวจริงๆแล้วคนใส่บาตรเขาจะใส่แต่รองเจ้าวาดอย่างเดียวคนในพื้นที่ วัดห่างจากที่บ้านที่ชุมชนผมอยู่ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก20นาทีได้ ก็ไม่ได้ไกลผมไม่สามารถไปเองได้อยู่แล้วเวลาไปแม่ก็จะเป็นคนพาไปหาป้าน้อยนี่แหละ วัดนั้นมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งจะมีของอะไรที่เขาแบบสามารถหาเลขหวยได้อันนี้ผมไม่ขอพูดก็แล้วกัน มันอาจจะเป็นเรื่องงมงายมันอาจจะเป็นเรื่องลี้ลับเขามักจะไปถูเลขขูดเลขกันซึ่งพูดตรงๆแม่ผมก็ชอบอะไรแบบนี้นิดนึงก็อาศัยไปหาป้าน้อยแล้วก็ไปตรงนี้ด้วย ผมไปผมก็ไปเห็นป้าน้อยก็ดูหน้าตาอ้วนท้วนสมบูรณ์ในระดับคนปกติตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วที่ผมเห็นครั้งแรก สิ่งที่มันแตกต่างจากชาวบ้านเขาก็คือ หน้าเขาอะครับมันจะเป็นสิวณตอนนั้นคิดว่าเป็นสิวแต่สิวมันจะขึ้นแบบเยอะ เยอะแล้วก็มีรอยแกะมีรอยแคะผมไปวัดเนี่ยประมาณสัก2ครั้งได้แล้วก็ไม่ได้ไปอีก ไปอีกทีหนึ่งไปเจอแกในคราบแม่ชีไปแล้วแกโกนหัวอะไรเรียบร้อยเลยแต่ตอนนั้นคือซูบผอมลงไปมาก ระยะเวลาที่ห่างกันที่ผมเจอเพียงแค่2เดือน ด้วยความที่เป็นเด็กผมก็ถามแม่ ทำไมป้าน้อยผอมอย่างนี้แม่ แม่บอกแกไม่สบายแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรบอกว่าไม่สบาย แค่นั้นเองผมก็ไม่รู้เรื่องว่าแกเป็นอะไรแกก็มีการเอาอะไรมาให้กินผลไม้ที่แกได้รับจากการถวายแกก็รักผมว่าเห็นผมตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็ผมเองก็สนิทกับน้องนก บอลนูน้องนกด้วยอย่าให้หมามันกัดอย่าให้งูกัดนะไปเล่นในป่าในอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกครับครับครับไปจบไปเวลามันก็ผ่านอีกผมก็ไม่ค่อยได้ไปวัด จนกระทั่งผมเห็นอีกทีนึงแกมาอยู่บ้านที่เดิมอีกแล้ว แต่ไม่ใช่เป็นแม่ชีละ เพิ่งสึกมา ทำไมมันไปมาไปมาการสึกการเป็นแม่ชีมันง่ายอะไรขนาดนี้เลยเหรอแต่ตอนนั้นแกรู้สึกว่ารู้ได้ทันทีว่าแกน่าจะเป็น ป่วยหนัก เดินก็ไม่ค่อยมีแรงสู้ผอมแต่จำเป็นจะต้องหาเงิน แต่การออกมาคราวนี้ ก็มีผู้ชายมาติดพัน แล้วก็ไม่ใช่เป็นผู้ชายแถวบ้านด้วย เป็นผู้ชายนั่งนี่อยากตั้งกล้องเนี่ยโอ๊ย เจ็บ ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้ดิบดีอะไรนะ ผมขอพูดอย่างนี้เป็นลุงขี้เมา ที่แบบน่าจะเคยชอบพอกันแล้วแหละอยู่วัด หรือไม่ว่า หรือไม่ว่าที่สึกออกมาก็เพราะว่าไปมีผู้ชายหรือเปล่าก็อยากที่จะทำให้มันถูกต้องก็ต้องออกจากผ้าขาวซะก่อน อันนี้เดาทั้งนั้นเลย จนผมไม่ได้อยู่ที่จังหวัดยะลาละผมจบจากม.3 ผมก็ไปเรียนต่อครับที่กรุงเทพตรงวิทยาลัยช่างศิลป์ลาดกระบัง ไปเรียนอยู่ได้ประมาณสักปี2ได้ พอดีผมโทรไปหาแม่โทรขอตังเรียนนะ มั้งนะตอนนั้นนะแม่บอกว่าแม่ไม่ว่างอยู่ผมก็ถามไปแล้วแม่อยู่ไหนอะไรประมาณเนี้ย แม่บอกว่าแม่อยู่งานศพป้าน้อย ป้าน้อยเสียแล้วนะลูกแม่บอล แม่ก็ลืมบอกเลยแม่ยุ่งอยู่แม่วุ่นวายอยู่นั่นแหละครับผมก็เพิ่งรู้ตอนนั้นแม่บอกป้าน้อยตอนที่กลับมาอยู่ที่บ้านน่ะบอลจำได้ไหมตอนนั้นป้าน้อยป่วยเป็นโรคเอดส์แล้วนะผมว่าฮะ เราด้วยความที่ไม่ได้รู้ยังเด็กก็มีอารมณ์แบบ ช็อกอยู่อะแล้วแบบเราแบบ โทษประทานโทษนี่ผมไม่ได้รู้สึกกระแดะนะคือยังไงอะเราคลุกคลีอยู่กับลูกแล้วผมไม่เคยรู้อะไรมาก่อนคุณผู้ฟังเข้าใจอารมณ์นั้นไหม ผมไม่เล่นกับลูกเนี่ยเฮ้ยแล้วลูกเขาติดไหมวะแล้วเราจะติดต่อจากลูกไหมวะ คือมันไปต่างๆนานาแม่ผมเขาไม่ได้คิดตรงนั้นไงไอ้ที่ไม่บอกก็ปล่อยให้เราใช้ชีวิตกับลูกเขาแบบเล่นปกติเราเป็นเด็กก็มีหน้าที่นู่นนี่อะไรของเราไปมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเด็กเลย ผมช็อกแป๊บเอ้านึกย้อนกลับไปก็ว่าทำไมแกผอมทำไมแกแบบนั้นแบบนี้นะแม่ก็ถามมาไหมลูก ผมก็ว่าคงไม่ได้ไปอ่ะ ตอนนั้นผมก็ ติดอีกอย่างอยู่ติดใบไม้ห้าแฉก กำลังเห่อกำลังเข้าเส้นเลยของใหม่เลยแต่ตอนนี้ผมไม่ได้มีอะไรจำพวกนั้นแล้วกลายเป็นเราไม่ได้ชอบไปเอง สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังแล้วก็มันกลายเป็นจุดพลิกของเรื่องนี้ ลูกสาวที่ชื่อน้องนกอะครับ มีเชื้อ HIV มันเป็นอย่างนี้คุณผู้ฟังมันไม่ได้ติดทางกระแสเลือด มันไม่ได้ติดการทางสัมผัส การที่เราอยู่ด้วยกันอันนี้ผมเข้าใจดี แต่ มันเป็นช่วงวัยของเด็กแล้วก็พฤติกรรมผมไม่รู้นะครับว่าน้องนกไปรับรู้อะไรจากแม่มาบ้าง อันนี้เราก็ไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันไม่สามารถตำหนิแล้วก็ เดาลึกลงไปได้ ผมเรียนอยู่ที่วิทยาลัยช่างศิลป์ที่กรุงเทพ แล้วก็มีโอกาสได้ต่อที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็มีโอกาสได้เล่น Facebook ตรงช่วงประมาณสักปี1ปี2ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเล่น Facebook มาสักพักหนึ่งละ ก็มีโอกาสได้ add friend ครับเพื่อนคนแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย เรานี่เนื้อหอมนะครับเป็นคนแบบเรียนกรุงเทพ เรียนเชียงใหม่ แล้วคนตามบ้านแบบเกเร เรียนไม่จบเที่ยวเล่นติดเหล้าเมายาเป็นผู้นำกระแส เหมือนกับเพชรในตม ผมอ่ะคือตม ที่เจียระไนออกมาเป็นเพชร เอาว่าเพื่อนต่างๆที่เคยห่างหายกันไปนานก็มีโอกาสได้ติดต่อกันทาง Facebook แต่ผมไม่มี Facebook น้องนก โอเค จนเพื่อนอ่ะไปแชร์โพสต์หนึ่งมา ซึ่งมันก็เห็นหน้าโปรไฟล์มันก็คลับคล้ายคลับคาเข้าไปกดดูซะหน่อย อ๋อ โหเป็นสาวแล้วเว้ยน้องนกนะ น้องนกตอนนั้นผมเดาว่าก็คงไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว แล้วก็มันก็ใช่นั่นแหละ พอไปดู Facebook มันก็จะมีแต่โพสต์ตามบ้านๆเลยคุณผู้ฟังใครเล่น Facebook ก็จะรู้ดีอะสมัยก่อนอะไรนี่อะไรหน่อยแม่งก็พิมพ์กันลอยๆด่ากันลอยๆมึงก็เข้าใจกันสอง มึงก็เข้าใจกันคนเดียวแหละด่าคนนู้นบ้างด่าคนนี้บ้างมีอะไรนิดอะไรหน่อยมันโพสต์หมดเป็นประเด็นหมดแต่โพสต์นี้เขียนไว้ว่าซึ่งมันนานแล้วเอาเป็นว่าจับใจความกันแล้วกันมันเป็นข้อความสั้นๆเลยอยู่กลางกระดาษ ประมาณว่าถ้ากูตายมึงอ่ะจะต้องตายทั้งเป็น เพื่อนก็แชร์มา แล้วก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ อะไรอ่ะมันไม่ได้เยอะหรอกประมาณสัก10 16 15แล้วก็แชร์ก็จะเป็น 2-3 แชร์ ซึ่งเพื่อนผมนั้นแชร์มาอีกแต่คอมเมนต์มันจะมีคำว่าสู้ๆโอ้เดี๋ยวนี้นะมันหากันได้หมอเก่งจะตายบางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูแลตัวเองดีๆมันก็ อยู่กับเราไปตลอดชีวิตมันก็ไม่ได้ทำให้เราเป็นอะไรไปมากกว่านี้ละ แต่หลักๆจะออกไปทางสู้ๆแล้วก็ให้กำลังใจคนอย่างผมครับไม่รอให้มันคาใจ ทักเพื่อนไปเดี๋ยวนั้นเลยด้วยความที่เราอยากรู้อยากที่จะเผือกเรื่องชาวบ้าน ทักไปหาคนเนี้ย ไอ้เพื่อนไอ้น้องนกเนี่ยมันเป็นอะไรวะ แต่เราในใจอ่ะตังหงิดอยู่แล้ว เพราะว่าเราเคยเซอร์ไพรส์ก่อนหน้านี้มาแล้ว เรื่องแม่เขา หวังว่าอย่าให้มันเป็นแบบนั้น เอ้านี่มึงไม่รู้เหรอเพื่อนบอกน้องนกติดเอดไง ผมก็ติดจากแม่เขาวะ มันลามมาหาเราอีกจากที่ไม่คิดแล้วลามมาหาเราอีกถ้าน้องเขาติดได้กูจะติดป่าวะ แต่ก็ใจดีสู้เสือว่าเราก็ไม่เคยอะไรอย่างนั้นอ่ะ เราไม่เคยไปถึงขนาดที่ว่าจะต้องไปพฤติกรรมเสี่ยงอ่ะ ถ้าติดกูก็ติดมานานเลยนี่หว่านี่ ไอ้ที่สิวๆที่ให้มันหายไปเนี่ย นี่มันก็ยุงกัดมดกัดทั้งนั้น คุยกับเพื่อนจบเพื่อนอธิบายมาเรียบร้อยแล้วนะว่าติดจากอะไรนู่นนี่นั่นนะ เพื่อให้มันชัวร์ ก็คนแถวบ้านเขาอะแล้วจะมีใครที่จะอธิบายได้ดีกว่าไปกว่าแม่เรา จับโทรศัพท์โทรหาแม่เลยแม่ แม่อธิบายเรื่องน้องนกให้บอลฟังหน่อยแม่ เนี่ยบอลเพิ่งรู้จักเพื่อนมาเลยเนี่ย แล้วก็อยากจะถามเนี่ยสรุปเลยอย่างนี้ดีกว่าเรื่องราวคือรู้แน่ๆคือเรียนม.4 ม.5 เนี่ยไม่จบมีโอกาสได้ตามผู้ชายซึ่งผู้ชายเนี่ยเรียนอาชีวะเป็นเทคนิคเทคอะไรสักอย่างหนึ่งเรียนอยู่ที่กรุงเทพ กลับบ้านมาเหมือนกันคุณผู้ฟังเกิดชอบพอกันคนต่างถิ่นน่ะมาดึงผู้หญิงคนเนี้ยไปอยู่นู่นไปทำงานร้านยาดองอยู่ที่กรุงเทพกี่ปีไม่รู้แหละกลับมา เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมันเป็นอย่างนี้ครับ น้องนกมีลูกคนหนึ่ง แล้วกรรมที่ผมจะบอก คุณผู้ฟังจำได้ไหมแม่ป้าน้อยเนี่ยให้ตายายเลี้ยงที่จะบอกคือตายายยังไม่ตายนะคุณผู้ฟังลูกน่ะตายไปแล้วคนหนึ่งนั่นก็คือป้าน้อยแล้วหลานเนี่ย หลานที่ชื่อน้องนกเนี่ย เอาลูกมาเอาให้ตายายเลี้ยงอีก แกก็แก่ขนาดที่เรียกว่าแบบ อยู่กับบ้านแล้วอะ ตัวเองอะไปอยู่กับผู้ชายคนไหนก็ไม่รู้แล้วผมจะบอกว่าก็เธอมีเชื้อ แล้วยังไงคุณผู้ฟังณตอนนั้นอะมันเป็นเรื่องของวัยรุ่นมั่ว การมันไม่มีใครมาคอยห้ามไม่มีใครมาคอยอะไรอย่างเงี้ย จนต้องรู้กันด้วยตัวเองอะ ถ้าไม่มีข่าวนี่ผมก็ไม่ได้รู้นะ ถ้าไม่มีการโพสต์แชร์ โพสต์ต่างๆก็ไม่มีสิทธิ์รู้ แล้วเรามีพฤติกรรมไปเสี่ยงไปโดนอย่างเงี้ยความอันตรายมาอยู่ตรงนี้คุณผู้ฟังน้องเขาติดไม่พอด้วยข้อความที่บอกว่า ต่อให้กูตายมึงอยากจะตายทั้งเป็น นั่นก็แสดงว่าถ้าผมเดาโดยอัตโนมัติ คนที่ติดจากเขาเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่อง แล้วก็มีการเลิกลากันไปหรือว่าไอ้ที่เลิกเนี่ยก็เพราะว่ารู้มันเป็นอย่างนี้ เรื่องราวที่ผมรู้ตั้งแต่ตอนนั้นนะคุณผู้ฟัง ผมไม่มีโอกาสได้เล่าให้ใครฟังหรอกผ่านมา เรื่อยๆผ่านมาเรื่อยๆผ่านมาเรื่อยๆผมเห็นข่าวเนี่ย ตาม TikTok ตามอะไรเงี้ยช่วงนี้โรคเอดส์โรคมีเชื้อ HIV เนี่ยกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งหนักๆเลยแล้วก็จะเป็นหลายๆจังหวัด 4-5 จังหวัดที่เขาพูดถึงกัน เมื่อย เดี๋ยวนะ จะ หลังจากที่ทราบข่าว ก็ผมบอกไงว่าผมเป็นคนอย่างนี้ไงคุณผู้ฟัง อยากรู้อีก ไปพิมพ์เลยชื่อเดิมนี่แหละเอ๊ะชื่อนี้ป่าวะ Facebook ถามเพื่อนถามเพื่อน Facebook ไม่มีแล้วครับแต่มีโอกาสได้ถามเพื่อน เพื่อนบอกว่า น้องนกเนี่ยตอนนี้คือเป็นเหมือนคนเสียสติเป็นคนบ้าเก็บขายของเก่าแล้วก็ลักเล็กขโมยน้อยจำพวกยาเสพติดอะไรมันก็มาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องราวของน้องนกจบไป ส่วนหลานเองเหมือนจะอยู่กับตายายน่าจะเสียแล้วมั้งอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะไปอยู่กับญาติหลายๆคนแต่หวังว่าเด็กคงไม่ได้รับพฤติกรรมอะไรต่อเนื่อง แบบนี้อีก ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะคุยกับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเจนผมเนี่ยต่อให้บวกไปอีก10 15 ปี หมายถึงว่าแก่กว่าผมเขารับรู้ดีครับแล้วก็เขามองว่าโรคนี้น่ากลัว คุณผู้ฟังจำคำพูดผมไว้นะครับ คำว่าน่ากลัวผมไม่ได้บอกว่าเราจะไปรังเกียจเขา เราจะไป บูลลี่เขามันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คำว่าน่ากลัวคือกลัวที่จะไปมีพฤติกรรมที่จะไปเสี่ยง ต่อให้เราอยากจะเข้าไปเสี่ยงก็ตามมันคันอ่ะมันอยากที่จะอันนั้นอ่ะอย่างว่า <coughs> เราก็จะพยายามจะป้องกันทุกวิถีทาง safe แล้ว safe อีก ไม่มีแม้แต่จะหลุดรอดไป เพราะว่าอะไรคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟัง gen ผมก็แล้วกัน 35 บวกไปเลย จำสมัยก่อนนะครับ รายการทีวีวัดพระบาทน้ำพุ ผมเนี่ยตื่นขึ้นมาฟังทุกเช้าดูทุกเช้าเลย ดูจนยุงกัดตัวหนึ่งอะตุ่มขึ้นหลอนนะ โรคนี้มันน่ากลัวจริงๆแล้วแต่ก่อนข่าวแต่ละช่องตีแผ่แบบ สะพรึมอะคนต้องกลัวประทานโทษคุณผู้ฟังผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้น เรากลายเป็นคนที่แบบรังเกียจโรคนะตอนนั้นเห็นแล้วก็ห้ามเข้าใกล้อ่ะคือมันไม่ได้มีสื่อมากมายเหมือนณตอนนี้นะ ซึ่งเข้าใจ กลับมาสู่ปัจจุบัน แล้วทำไมมันถึงกลับมาใหม่จริงๆแล้วมันก็ซาลงมาเรื่อยๆจากปีพ.ศ.เท่าไหร่อ่ะ จากปีพ.ศ. 37หรือเปล่ามันก็จะซาลงมาเรื่อยๆเป็นเพราะรู้วิธีป้องกันละ ไม่อยากที่จะทำพฤติกรรมอะไรที่มันเสี่ยงอย่างที่ผมพูดไปแล้วแล้วมันก็วาร์ปขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามชาร์ต ผู้ฟังรู้ไหมเพราะอะไร การที่เราเห็นกำลังใจใต้คอมเมนต์ต่างๆที่บอกว่าโรคนี้มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด เป็นแล้วมันก็รักษาได้เป็นแล้วมันก็กินยาให้ถูกต้องมันก็เหมือนคนปกตินี่คือกำลังใจสำหรับคนที่ติดเชื้อแล้วเป็นเลือดบวกแล้ว อยากจะอธิบายให้เด็กเข้าใจฟังอย่างนี้ก่อน มันไม่ได้หมายความว่าคนที่เข้าไปใหม่เนี่ย มึงมาอ่านคอมเมนต์นี้แล้วมึงจะแบบ ไม่เป็นไรหรอกกูแม่งก็ลุยเต็มที่เลย ใส่มิดด้ามเลย ลอกปอกออกทำนู่นทำนี่ทำตามพฤติกรรมตามหนัง แล้วหนังอย่างนี้มันหาดูกันได้ง่ายคุณผู้ฟังใช่ไหม เลื่อนแม่งก็ไปแล้วอยากจะ อะไรอะเด็กนักศึกษากี่ปีกี่ปีม.ต้นม.ปลายเด็กมันหาเสพได้หมด มีคนเคยบอกว่า ต่อไปมันจะเข้าถึงลงไปเรื่อยๆผมกล้าการันตีได้เลยมันไม่มีทางห้ามอะไรของพวกนี้ได้ นอกจากที่มันจะกลัวกันเองทำให้กลัวใหม่ เนี่ยครับผมคิดว่าวัยรุ่นณสมัยเนี้ยชินกับคำนี้ว่ากินยาถูกต้องทำตามคำแนะนำของหมอมันก็จะอยู่ได้ไปตลอดชีวิตมันไม่ได้น่ากลัว คนที่ติดไปแล้วผมเข้าใจครับมันมีหลายกรณี มันมีทั้งติดโดยไม่ตั้งใจ ติดทั้งด้วยพฤติกรรมเราเองบางคนแบบ ไปสักไปทำเล็บอย่างเงี้ยก็สามารถติดได้ มันสุดวิสัยจริงๆแต่เอาเถอะอยากจะอธิบายให้คนรุ่นใหม่ มองแบบนี้มองว่ามันน่ากลัวก่อน ก็แสดงว่าไม่ได้เห็นความน่ากลัวของมันไง ผมน่ะเคยเห็นความน่ากลัวของมันคุณผู้ฟัง เขาถ่ายไปเห็นยันที่จริงอ่ะ มันน่ากลัวขนาดแบบผอมแห้งน้ำหนองไหลอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้รักษานะ แล้วถ้าไปอยู่ตรงจุดนั้นล่ะ ผมก็เคยคิดรายการวัดพระบาทน้ำพุทำรายการของนี้ผมว่าก็จะช่วยลดประชากรแบบที่ไปแพร่เชื้อได้ติดเชื้อได้ คนเรากลัวจากตรงนั้นครับ เอาเป็นว่ามีอะไรที่อยากจะเล่า ผมก็จะหยิบมาเล่าสู่กันฟังถึงแม้ว่าจะเอ่ยเป็นการนินทาของบุคคลที่3แต่ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะ มีประโยชน์มากกว่าที่จะให้โทษงั้นเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับผมมีเรื่องอะไรที่อยากจะมาเล่าให้ฟังถ้าชอบการเล่าแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะหามาแทรกไอ้วันที่แบบมาสักวันพุธวันพฤหัสถ้ามันลงได้นะโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่า ลาไปก่อนสวัสดีครับ